สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเนเงินเผยโมเมนต์น่ารักครูเบียร์เป็นอีกหนึ่งคู่ที่หวานไม่แพ้ใครเลยจริงๆครับสำหรับเนเงินเจตรินศรีสังอดีตแฟนหนุ่มของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกับครูสาวสุดสวยครูเบียร์นุติยาซึ่งแฟนคลับหลายคนต่างก็เชียร์คู่นี้อย่างมากล่าสุดเนเงินก็ได้ลงภาพสุดหวานคู่กับครูเบียร์พร้อมเขียนแคปชั่นว่าของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับฉันคือการมีคุณอยู่ข้างๆด้านครูเบียร์ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าอยู่กันอย่างนี้นานๆนะเธอและเนเงินก็ตอบกลับว่าครับเต็งจากนั้นเนเงินก็ได้เสิร์ฟความหวานเพิ่มอีกพร้อมกับโพสต์รูปน่ารักน่ารักที่ถ่ายด้วยกันกับครูเบียร์ก่อนคอยหยอกล้อกันสนุกสนานและระบุข้อความว่าวันพิเศษกับคนพิเศษท่านผู้ชมครับมีความเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวไทยขอบคุณครับ